โอเคครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV X ไม่ใช่ GOLFMINI เอ็กซ์ สอง นะครับผมก็ เดี๋ยวนี้จะมาสอนโหลดโปรเกม Shadow Fight สอง นะครับผมในภาคของ สองจุดศูนย์จุดห้า นะครับผมไปดูกันเลยว่าวิธีการทำจะทำยังไงครับอ่ะไปดูวิธีแรกนะครับ ก็เนี่ยเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์คำไปว่า GOLFMINITV นี่ครับผม กดค้นหาได้เลยครับแล้วก็ ทำการเลือกอันนี้เนี่ยเป็นโปรไฟล์คนติดตามก็หมื่นหกเนี่ยครับผมแล้วก็ เลือกเลือกคลิปได้เลยนะครับอันนี้จะสอนโหลด เป็น menu mod ก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปที่นี่อันนี้เลยนะครับ อ่ะผมขอลดเสียงแป๊บนึงครับก็คือ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่ อ่านคอมเมนต์นะ เนี่ยครับผมแล้วก็ กดอ่านเพิ่มเติมครับจะมีลิงก์โหลดโปรอยู่เนี่ยแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ sub สี่ unlock นี่ฮะ นะแล้วก็ นี่ครับแล้วก็ทำตามเขาไปเลยบอก sub like and subscribe นะครับ อ่าแล้วก็กดไลค์ฮะ แล้วก็กด sub อันนี้ผมกดไปแล้วนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับไม่ใช่ย้อนกลับนะกดตรงไอ้ที่ปัดอะไอ้ที่ปัดไปเลยครับกดปัดไปเลยแล้วก็ กดไลค์คอมเมนต์เนี่ย อ่าอ่าโฆษณามาจากไหนเนี่ยเฮ้ย ไลค์คอมเมนต์นะครับแล้วก็ ไลค์ไปฮะแล้วก็คอมเมนต์สักนิดนึงครับ คอมเมนต์อย่างนี้อ่า พอเป็นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ กดออกครับกดปัดออกครับแล้วก็กดไปที่ like and video นะครับสอนง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมอ่ะกดปิดไปก่อนกดไลค์ครับ อันนี้อันนี้ไม่ต้องคอมเมนต์นะแค่กดไลค์พอ เนี่ยก็อ่านเอานะครับ เนี่ยเห็นไหม like on video แล้วก็กด follow ไอ จี ครับ อันนี้ก็กดติดตามไปครับผมอ่า ก็กดออกไปได้เลยครับรอสักครู่หนึ่งอ่ะเห็นไหมมันปลดล็อกลิงก์ไหมล่ะ กดเปิดได้เลย อ่ามันจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหม แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับสีส้มตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดกากบาทตรงนี้ไปถ้ามันขึ้นแบบนี้นะ นี่นะครับก็โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสอนโหลดแค่นี้แหละ
เป็นให้เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งไปทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.